สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสแกนธรรมครับ รายการธรรมะรูปแบบใหม่ที่ส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่เข้าใจธรรมะครับ ในสัปดาห์นี้ครับ เรื่องที่เราจะไปสแกนคนรุ่นใหม่ชาว Chonburi กันก็คือเรื่องของการกรวดน้ำครับ ซึ่งเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งนะครับ ว่าการที่เรากรวดน้ำนั้น เราจะต้องเอามือไปแตะต่อๆกับคนอื่นครับ คนรุ่นใหม่ชาว Chonburi จะมีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ายังไงครับ เราไปชมกันเลยครับ
ก็ถ้าเราเป็นคน ถ้าเราไม่ได้เป็นคนเทน้ำเองเราก็แบบจะใช้มือต่อแตะต่อคนอื่นไปอะค่ะ มีความเชื่อว่ามันจะได้รับส่วนบุญก็คือเหมือนเราจะได้เหมือนเราก็ได้ร่วมทำบุญด้วยอะค่ะ
เปลี่ยนถ้าเกิดเปลี่ยนจากแตะกันเนี่ยเป็นพนมมือแทนอย่างเงี้ยคิดว่าได้เหมือนกันไหมครับ
ก็ ก็อาจจะไม่ถึงมั้งคะไม่รู้เหมือนกันนะคะ
แตะกันคิดว่าการเอามือแตะตัวกันเนี่ยมันได้อะไรบ้างครับ
ไม่ได้อะไรค่ะ
แล้วเราควรจะทำยังไงครับเปลี่ยนจากแตะแตะเป็น
ก็นั่งพนมมือแล้วก็สวดตามไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าน่าจะได้กว่า
ค่ะ น่าจะได้กว่า
จะได้บุญ ได้บุญส่งต่อๆกัน
เหมือนแบบไฟฟ้าอย่างเงี้ยหรอ
ใช่
แล้วถ้าเราเปลี่ยนเป็นพนมมืออย่างเงี้ยครับ
ได้ค่ะ
ได้เหมือนกันแล้วเราเคยพนมมือปะ
ส่วนมากไม่อะค่ะ ใช้แตะ
แตะเอา
ก็แตะคนต่อไปอะค่ะ คือเขาก็จะได้บุญด้วย
คิดว่าการแตะเนี่ยจะทำให้เราได้บุญด้วยอย่างเงี้ย
ค่ะ พ่อแม่ก็จะเป็นคนกรวดนะคะ แล้วเราก็จะจับต่อๆกันมาค่ะ เขาบอกว่าชาติหน้าได้เกิดมาเจอกัน แล้วก็บุญจะได้แผ่ถึงกันนะคะ เชื่อค่ะ
แตะตัวค่ะ แม่บอกว่าเพื่อได้บุญด้วยกัน ก็ก็มันมันก็คือสิ่งที่เราทำอะค่ะทำบุญนั่นแหละค่ะ
เหมือนจะได้บุญต่อๆกันมาค่ะ
ถ้าแตะกันต่อกันสักร้อยคนเงี้ยคนที่ร้อยก็ได้เหมือนกันใช่ไหม
อาจจะได้น้อยกว่าก็ได้อย่างนี้
ยิ่งไกลยิ่งน้อย
ใช่ เชื่อไหม ก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างค่ะ
แต่ว่าก็แตะทุกครั้งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับคนรุ่นใหม่ชาว Chonburi ทั้งหมดเลยนะครับที่เราไปสแกนมาวันนี้ครับมีความเชื่อว่าการที่เรานั้นกรวดน้ำแล้วก็เอามือเนี่ยไปแตะตัวต่อๆกันจะเป็นการแบ่งปันบุญกุศลที่ทำมาด้วยกันนะครับแล้วพระอาจารย์สมิทธิล่ะครับท่านมีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้างเราไปติดตามกันเลยครับ
การกรวดน้ำ แล้วเวลาเรากรวดน้ำเนี่ยเราเอามือไปแตะต่อๆกันเนี่ยจะ ได้บุญไหมได้อานิสงส์หรือไม่นะครับได้บุญหรือว่าจะสำลิดผล ตามที่เราได้ตั้งเจตนาหรือไม่นะครับทุกวันนี้เรานิยมกรวดน้ำให้กับคนที่ล่วงลับไปแล้วหรือคนที่ตายไปแล้วโดยสัดส่วนใหญ่นะครับ หรือว่าการทำความดีเรากรวดน้ำเพื่อให้กับเป็นการจดจำเราต้องเข้าใจดีว่าน้ำเป็นสื่อแผ่นดินเป็นพยานการทำความดีของเราดังนั้นการกรวดน้ำ บางครั้งเรากรวดน้ำเราเห็นคนอื่นถือ ที่กรวดน้ำแล้วเราเขาเทน้ำเราไม่จำเป็นต้องไปเอามือไปแตะหรือไปจับเขาว่าเราจะต้องกรวดน้ำกับเขาเพียงแค่เราประนมมือให้สวยแล้วก็ตั้งเจตนาให้ดีนะครับปลายเนื้อมือของเรานี้ก็เป็นเจตนาอย่างหนึ่งเราตั้งจิตตั้งใจให้มั่นคงให้เป็นหนึ่งเดียวเอ่ยชื่อหรือว่าแผ่บุญกุศลตรงนี้ให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วหรือว่าคนที่เรา จะทำบุญไปให้เราก็ได้ถือว่าบุญนั้นสำเร็จครับเขานิยมให้กับประธานที่เป็นประธานในงานน้ำกรวดน้ำแต่เพียงผู้เดียวที่เหลือก็ ให้ปนมือ ตั้งจิตตั้งใจเพราะเราได้มาทำบุญร่วมกันก็ขอให้ทราบว่า บางครั้งการกรวดน้ำไม่จำเป็นต้องกรวดมีสองแบบก็คือกรวดด้วยน้ำกับ อุทิศด้วยการตั้งจิตตั้งใจตั้งจิตตั้งใจอุทิศบุญกุศลตรงนั้นที่เราได้ทำบุญเอาไว้น่าจะได้เร็วกว่าไวกว่าแต่ถ้าเราต้องการยืนยันว่าเราได้ทำความดีจริงๆก็ควรที่จะกรวดน้ำหลังจากเสร็จพิธีเสร็จงานแล้วเราค่อยกลับไปกรวดที่บ้านหรือว่าไปกรวดที่อื่นแล้วก็เอาไปรดใต้ต้นไม้เพื่อเป็นการรดน้ำต้นไม้ด้วยก็ขอฝากเอาไว้ให้พวกเราว่าไม่จำเป็นต้องไปแตะ ร่างกายหรือว่าจะต่อต่อกันเป็นท่อนะครับก็ให้เราปนมือสวยๆรับพรด้วยความเรียบร้อยสงบตั้งจิตตั้งใจสงบให้ดีแล้วก็จะได้บุญเช่นการอุทิศไปให้ถึงคนที่เราต้องการอุทิศไปให้ได้เท่ากันเจริญพร
คุณผู้ชมครับอย่างที่พระอาจารย์สมิทธิบอกนะครับว่าหลังจากที่เราเนี่ยทำบุญแล้วแล้วเราก็กรวดน้ำนะครับแทนที่เราเนี่ยจะเอามือไปแตะตัวต่อๆกันครับเราสามารถพนมมือแทนได้แล้วก็ระลึกถึงบุญกุศลที่เราได้ทำไปครับเราก็จะได้บุญเหมือนกันครับในวันนี้ครับรายการสแกนธรรมก็หมดเวลาลงแล้วครับผม Chalermkiat Arkatsupha ต้องลาไปก่อนพบกันได้ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ